สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบสมาคมคณิตศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปี สองหกสอง ข้อที่ สาม กันนะครับ Credit โจทย์จากเพจ จี ที อาร์ Math ของอาจารย์รังสรรค์ทองสุขนอกนะครับ โจทย์ให้หาจำนวนนับ n ที่มากที่สุดที่ทำให้ค่าของ n กำลังสองลบ ยี่สิบสาม n บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม square root เนี่ยค่าของ square root มีค่าอยู่ระหว่าง สิบ กับ สิบเอ็ด นะครับ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ใครที่พร้อมแล้วมาฟังเฉลยพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกสังเกตข้างใน square root ก่อนนะครับ เราอาจจะค่อยๆวาดกราฟเป็นพาราโบลาในนี้เลยก็ได้เนาะ แล้วก็หาค่าเนาะ เราว่าว่ามีค่าออกมาได้เท่าไหร่ อันนี้เป็นโครงแนวคิดนะครับ หรือเราอาจจะจัดรูปให้ง่ายขึ้น เผื่อจะเป็นพาราโบลาที่มีขอบเขตในการวาดรูปที่ง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะยกกำลังสองกันนะครับ เพื่อจะได้จัดรูปให้ง่ายขึ้น แต่ก่อนจะยกกำลังสองนะครับ ต้องต้องบอกก่อนว่าข้างในวงเล็บเนี้ยเมื่อเราสังเกตแล้วจะเห็นว่ามันมีค่าที่ยังไงก็มากกว่าศูนย์แน่ๆนะครับ มันจึงยกกำลังสองได้ตรงๆเลยนะครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาสังเกตข้างใน square root นะครับ เดี๋ยวเราผมจะพิสูจน์ก่อนว่าข้างใน square root ยังไงมันก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แน่ๆนะครับพิจารณาใน square root ครับ อันนี้ผมกำลังพิสูจน์ว่ามันมีค่ามากกว่าศูนย์แน่ๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยจัดรูปได้จะมีค่าเท่ากับ n กำลังสองลบสองหน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองนะครับ อันนี้ผมพยายามจัดรูปให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก่อนเนาะ แล้วก็เมื่อบวกเข้าไปแล้วก็ต้องลบออกนะครับ แล้วก็บวกหนึ่งร้อยสามสิบสามกลับเข้ามานะครับ ผลนี้ก็คือจะได้ n กำลังสองลบยี่สิบสาม n ตามต้องการนะครับ ส่วนผลนี้ก็จะได้หนึ่งร้อยสามสิบสามตามต้องการนะครับ ให้อยู่ในรูปรูปเดิมนะครับ ผลต่อมาครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบยี่สิบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองครับ แล้วก็ลบกับห้าร้อยยี่สิบเก้าหารสองแล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยสามสิบสามอันนี้คือพจน์นี้พจน์เดียวกันนะครับ อันนี้คือมาพจน์นี้นะครับ แล้วนี้คือมาพจน์นี้ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบยี่สิบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองครับ ขออภัยตรงนี้ต้องเป็นห้าร้อยเก้าหารด้วยสี่นะครับ ก็จะกลายเป็นลบห้าสองเก้าครับ บวกห้าสามสองเป็นอย่างนี้ดีกว่าห้าสามสอง ก็คือคูณสี่เข้าไปเนาะเพื่อให้อยู่ในรูปเอ่อหารด้วยสี่เหมือนกัน ตัวส่วนหารด้วยสี่เหมือนกันนะครับจะกลายเป็นห้าสามสองหารด้วยสี่นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ รวมกันพจน์นี้ก็จะเหลือเป็น สาม หารด้วยสี่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพจน์นี้ทั้งพจน์จะสังเกตเห็นว่าตัว n กำลังสองเอ่อ n ลบยี่สิบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองเนี่ย ยังไงมันต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นพจน์นี้ทั้งพจน์เนี่ย ก็ต้องมีค่ามากกว่าเท่ากับสามส่วนสี่แน่ๆ ก็คือมีค่ามากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับเมื่อได้ว่าใน square root ยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แน่ๆอยู่แล้วนะครับ ยังไงเราก็สามารถที่จะกระจายได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วว่าค่าข้างในวงเล็บจะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเราได้ว่าใน square root ยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่าศูนย์แน่ๆนะครับ เราก็สามารถยกกำลังสองทั้งอสมการได้โดยที่ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าข้างในวงเล็บจะเป็นติดลบหรือเปล่านะครับ จะกลายเป็นว่า เมื่อยกกำลังสองทั้งสองข้างของอสมการจะกลายเป็นหนึ่งร้อย น้อยกว่า n กำลังสองลบยี่สิบสาม n แล้วก็บวก หนึ่งร้อยสามสิบสาม แล้วก็น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับคราวนี้ผมจะลบหนึ่งร้อยสามสิบสามตลอดทั้งอสมการนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ลบสามสิบสาม น้อยกว่า n กำลังสองลบยี่สิบสาม n แล้วก็น้อยกว่า ลบสิบสองนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับผมก็สังเกตข้างในตัว n กำลังสองลบยี่สิบสาม n นะครับ ความจริงแล้วเราสามารถคิดได้ เอ่อหลายแบบเลยเนาะไม่ว่าจะเป็น แยกตัวอสมการนี้มาคิดนะครับแล้วก็แยกตัวอสมการนี้มาคิดเราหาค่า n ว่ามีค่าอยู่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าค่า n ที่ได้เนี่ยมันจะติดตัวเอ่อ square root ซึ่งเราจะคิดเลขยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราต้องการ n ที่เป็นจำนวนนับเนาะดังนั้นก็คือโครง มันอาจจะคิดยากนิดนึงนะครับผมก็เลยคิดด้วยการที่เอออาจจะวาดกราฟแล้วก็มองค่าว่ามันอยู่มีค่าว่าระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ คราวนี้สังเกตตัวกราฟนะครับ ให้เออให้ y นะครับ มีค่าเท่ากับ n กำลังสองลบยี่สิบสาม n นะครับ อ่ะจะเห็นว่าเมื่อวาดแล้วอะครับมันก็จะเป็นเป็นกราฟพาราโบลาลักษณะแบบหงายเนาะ อ่ะโดยที่มีเส้นสมมาตรอยู่ตรงกลางเนี่ยครับ เป็นค่า n เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า นั่นเองนะครับ เมื่อเมื่อจัดรูปเนาะ อ่ะลองลองจัดรูปดูได้นะครับจะได้ว่าตัวเอ่อแกนสมมาตรเนี่ยมันอยู่ที่ n เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า พอดีนะครับ อ่ะแล้วก็ จุดตัดแกน จุดตัดแกนเอ่อตัว n อ่ะจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมจะวาดกราฟตัว จุดตัดนะครับนี่คือกราฟ y ครับ อันนี้คือเส้น อันนี้คือเส้นแกน y นะครับ อันนี้คือเส้นแกนของตัว n นะครับ เราเราแทนตัวแปร n แทน x เนาะ ปกติเราใช้ x นะครับ แต่ว่าคราวนี้เราใช้เป็น n นะครับ ก็อย่าเพิ่งงงกันนะครับ คราวนี้ก็เออจะเห็นว่าตรงนี้ครับ มันเป็นจุดตัดแกน y นะครับ แล้วก็เป็นจุดตัดแกน n ด้วยนะครับ นั่นก็คือเป็น n เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ เมื่อ n เท่ากับศูนย์เนี่ย ตัว y ก็จะมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ เมื่อ n มีค่าเป็นยี่สิบสามนะครับ อันนี้เป็นจุดตัดอีกอันหนึ่งนะครับ คราวนี้จะเห็นแล้วว่าเมื่อเราแทนค่า n ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งไปทางน้อยกว่า สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยนะครับ ค่ามันก็จะมีค่า เอ่อ ค่อยๆติดลบ แล้วก็ค่อยๆมีค่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันมองฝั่งมากกว่า สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ค่ามันก็จะมีค่าติดลบ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าค่าของตรงนี้ครับ จะทำให้ตัว y เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้ครับ เมื่อเราแทนค่า n เท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า ลงไปปุ๊บ ค่า y ก็จะมีค่าเป็น สิบเอ็ดจุดห้า คูณกับลบ สิบเอ็ดจุดห้า เนาะ ก็จะกลายเป็นลบ สิบเอ็ดจุดห้า กำลังสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบ หนึ่งสามสองจุดสองห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้ค่า y อันนี้คือค่า y ที่เราต้องที่ที่เราคิดเนาะ เพราะว่าผลนี้คือให้ให้ตรงนี้เป็นผลตัว y นะครับ จะเห็นว่าตัว y เนี่ยมันก็จะมีค่าอยู่ระหว่างลบสามสิบสามกับลบสิบสองนะครับ ก็คือถ้าถ้าเป็นจุดตัดของแกนเอ่อจุดตัดของเส้นตัว y เนี่ย ตรงนี้ก็คือจะเป็นลบสามสิบสามโดยประมาณนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นอ่ะเส้นลบสิบสองนะครับ นี่เป็นเส้น y เท่ากับลบสิบสอง แล้วก็นี่เป็นเส้น y เท่ากับลบสามสิบสามนะครับ จะเห็นว่าเมื่อเราแทนค่าตัว n เนี่ยที่มีค่าอยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึง สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยครับ ค่ามันก็จะมีค่า ถ้าแทนตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดห้า ลงไปเนาะ ค่ามันก็จะมีค่าค่อยๆติดลบที่ค่อยๆมีค่าเพิ่มขึ้น จนมีค่าเกินศูนย์ขึ้นไปนะครับทำนองเดียวกันครับ เมื่อเราแทนค่า สิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็น ยี่สิบสาม เนี่ยครับ เมื่อเป็น ยี่สิบสาม เนี่ยมันก็จะมีค่าเป็นศูนย์พอดีนะครับ ดังนั้น การที่แทนค่าระหว่างช่วงนี้ถึงช่วงนี้ครับ ค่า y ก็ก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไม่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าเราจะแทนค่าด้วยความที่เราต้องการหาจำนวนนับ n ที่มากที่สุด เราจึงควรแทนค่า n ที่มีค่าที่มากกว่า สิบเอ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ คราวนี้จะเห็นว่าเราต้องการ y ที่อยู่ระหว่างลบสามสิบสามถึงลบสิบสองนะครับ แล้วเราต้องการหาค่าของจำนวนนับ n ที่มากที่สุด ดังนั้นระหว่างที่เราเออแทนที่เราจะแทนค่าตั้งแต่ สิบสอง เราก็คือควรจะแทนค่าตั้งแต่ ยี่สิบสาม แล้วลงมาแทนนะครับ เมื่อเราแทนค่า n เท่ากับ ยี่สิบสาม จะเห็นว่า y เป็นศูนย์พอดี ดังนั้นเราก็จะแทนค่า n เป็น ยี่สิบสอง ก็คือค่าน้อยกว่า ยี่สิบสาม ลงมานะครับ อ่ะ จึงสังเกตเห็นว่า อันนี้เพื่อเมื่อพิจารณาจากกราฟแล้วนะครับ เราก็เลยแทน n เท่ากับ ยี่สิบสอง ไปเลยนะครับ เมื่อ n เท่ากับ ยี่สิบสอง นะครับ y ก็จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง คูณกับลบหนึ่ง จึงกลายเป็นลบยี่สิบสอง นะครับ ซึ่งก็คืออยู่ในค่านี้ตามที่เราต้องการพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจำนวนนับ n ที่มากที่สุดที่สอดคล้องก็คือ n มีค่าเป็น ยี่สิบสอง นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสอง นั่นเอง โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ